สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะมาพบกับครูดาว Channel วันนี้นะคะครูดาวมีความรู้มาฝากน้องๆกันด้วยค่ะ ว่าแต่เป็นเรื่องอะไรนั้นไปชมกันเลย ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องกฎหมายพื้นฐานในชีวิตประจำวันค่ะ ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 ประเภทด้วยกัน ประเภทที่ 1 กฎหมายจราจรทางบก ประเภทที่ 2 กฎหมายทะเบียนราษฎร์ และประเภทที่ 3 กฎหมายยาเสพติดให้โทษค่ะ
กฎหมายจราจรทางบก ประกอบด้วยกฎหมายจราจรผู้ขับขี่รถยนต์ ผู้ขับขี่รถยนต์จะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้ง กฎหมายจราจรของผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ จะต้องสวมหมวกนิรภัยทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อน กฎหมายจราจรของผู้ขับขี่รถจักรยาน จะต้องขับขี่ชิดขอบทางซ้าย มีกระดิ่งหน้ารถ และมีไฟท้าย สวมหมวกนิรภัย กฎหมายจราจรทางเท้า คนทางเท้าจะต้องเดินบนทางเท้าหรือไหล่ทางค่ะ กฎหมายจราจรเหล่านี้ยังมีเครื่องหมายจราจร หรือป้ายจราจรที่ต้องรู้จักมีอยู่ 2 ประเภทคือ ป้ายจราจรประเภทบังคับมักจะมีพื้นที่สีขาว ขอบสีแดง เป็นป้ายกำกับต้องทำตาม เช่น ห้ามเลี้ยวขวา ห้ามกลับรถ 2. ป้ายจราจรประเภทเตือนมักจะมีพื้นที่สีเหลือง ขอบสีดำ จะเป็นป้ายแจ้งเตือนว่ามีอะไรอยู่ข้างหน้า เช่น ถนนลื่น เขตโรงเรียน เป็นต้น
เป็นไงกันบ้างคะ กฎหมายประเภทที่ 1 กฎหมายจราจรทางบก เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการทำผิดกฎหมายจราจรทางบกกันเลยค่ะ
ขับรถเร็วกว่าเกินกฎหมายกำหนดปรับ 500 บาท จอดรถในที่ห้ามจอด ปรับไม่เกิน 500 บาท ประเภทที่ 2 กฎหมายทะเบียนราษฎร์ คือกฎหมายที่เกี่ยวกับทะเบียนคนเกิด ทะเบียนคนตาย และทะเบียนบ้าน 1. การแจ้งเกิดเมื่อคนเกิดภายในบ้าน เจ้าบ้านมีหน้าที่แจ้งเกิดภายใน 15 วัน นับตั้งแต่วันเกิด ณ ที่ว่าการอำเภอ แล้วจะได้รับใบสูติบัตร 2. การแจ้งตาย เมื่อมีคนตายภายในบ้าน เจ้าบ้านมีหน้าที่แจ้งตายภายใน 24 ชั่วโมง นับตั้งแต่เวลาตาย ในกรณีไม่มีเจ้าบ้าน จะเป็นหน้าที่ของผู้พบศพ ที่จะต้องแจ้งการตายภายใน 24 ชั่วโมง และจะได้รับใบมรณบัตร 3. การย้ายที่อยู่ การย้ายเข้าย้ายออก เมื่อมีผู้ย้ายที่อยู่เข้าหรือที่อยู่ออก ให้เจ้าบ้านแจ้งการย้ายเข้าย้ายออก ภายใน 15 วันนับตั้งแต่วันที่ย้ายเข้าและย้ายออก ซึ่งในปัจจุบันสามารถแจ้งย้ายปลายทางได้ค่ะ 4. การทำบัตรประชาชน ผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 7 ปีบริบูรณ์แต่ไม่เกิน 70 ปีบริบูรณ์ และมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านจะต้องมีบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งมีอายุใช้งาน 8 ปีบริบูรณ์ เมื่อบัตรหมดอายุผู้ถือบัตรต้องมีบัตรใหม่ โดยการยื่นคำขอต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ภายใน 60 วัน นับตั้งแต่วันที่บัตรเดิมหมดอายุ
ค่ะ สำหรับตัวอย่างกฎหมายทะเบียนราษฎร์นะคะ ก็จะเป็น
ไม่ยื่นคำขอมีบัตรภายใน 60 วัน มีโทษปรับไม่เกิน 500 บาท บัตรหมดอายุไม่ต่อบัตรภายใน 60 วัน มีโทษปรับไม่เกิน 200 บาทค่ะ ประเภทที่ 3 กฎหมายยาเสพติดให้โทษ ตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ พุทธศักราช 2522 ซึ่งเป็นกฎหมายควบคุมยาเสพติดให้โทษของประเทศไทย หมายถึง สารเสพติดหรือวัตถุชนิดใดๆ ซึ่งเมื่อเสพเข้าไปสู่ร่างกายไม่ว่าจะโดยรับประทาน สูดดม สูบฉีด หรือด้วยประการใดๆ ทำให้เกิดผลต่อร่างกายและจิตใจ จึงได้แบ่งยาเสพติดประเภทยาเสพติดให้โทษดังนี้ ประเภทที่ 1 ยาเสพติดให้โทษชนิดร้ายแรง เป็นยาที่ไม่นำมาใช้ในทางการแพทย์ และไม่ทำให้เกิดการเสี่ยงต่อการติดยาของประชากร เช่น เฮโรอีน ยาบ้า ยาอี เป็นต้น ประเภทที่ 2 ยาเสพติดให้โทษทั่วๆไป มีประโยชน์ในการรักษาโรคในระดับน้อยจนถึงมาก และมีความเสี่ยงต่อการติดยาของประชากรในระดับที่พึงระวัง เช่น มอร์ฟีน โคเคน โคเดอีน ประเภทที่ 3 ยาเสพติดให้โทษที่มียาเสพติดให้โทษประเภทที่ 2 เป็นส่วนผสมอยู่ด้วย ตามที่ได้ขึ้นทะเบียนตำรับไว้ เป็นยาที่ทำให้เกิดการเสี่ยงต่อการติดยาของประชากรน้อย แต่ยังคงมีอันตรายและมีประโยชน์ในการรักษาโรค เช่น ยาแก้ไอผสมโคเดอีน ประเภทที่ 4 สารเคมีที่ใช้ในการผลิตยาเสพติดให้โทษในประเภทที่ 1 หรือประเภทที่ 2 เช่น อะเซติกแอนไฮไดรด์ อะเซติกคลอไรด์ ประเภทที่ 5 ยาเสพติดให้โทษที่ไม่ได้อยู่ในประเภทที่ 1 ถึง 4 เช่น กัญชา พืชกระท่อม เป็นต้น ในปัจจุบันประเทศไทยได้ปลดล็อกพืชกระท่อมออกจากบัญชียาเสพติดประเภทที่ 5 แล้วค่ะ
ต่อไปนะคะก็ไปดูโทษของกฎหมายยาเสพติดกันเลยค่ะ
กระทำผิดในประเภทที่ 1 จำคุกสูงสุด 10 ปี โทษปรับสูงสุด 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ กระทำความผิดในประเภทที่ 2 จำคุกขั้นสูงสุด 10 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ประเภทที่ 3 ที่ใช้ในทางการแพทย์อาจมีไว้ในครอบครองได้ตามกฎหมาย ประเภทที่ 4 มีโทษจำคุก 5 ปี และปรับไม่เกิน 50,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ประเภทที่ 5 จำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 50,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
เห็นไหมคะน้องๆ ว่ากฎหมายพื้นฐานในชีวิตประจำวันเนี่ยอยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง การใช้ชีวิตหรือสิ่งแวดล้อมนะคะ ดังนั้นหากเราต้องเดินทางนะคะ ก็ต้องใส่หมวกกันน็อกหรือทำตามกฎหมายจราจรนะคะ แล้วก็ ห้ามยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะทำตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด สังคมไทยของเรานะคะก็จะ สงบเรียบร้อยนะคะ มีวินัยในตัวเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูดาวก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Nothing for good. 永遠なんてないと言い切ってしまったらあまりにも寂しい。